เด็กๆคิดว่ามันเกิดผลดีไงข้อ 1 การลงทุนในต่างประเทศนี่ถือว่าเป็นเรื่องดีไหม ไม่ดีนะเพราะว่าเงินจะหมุนเวียนในประเทศเราทำไมน้อยลง เรื่องที่ดีมันควรจะเป็นเรื่องไหน2 3 4 หรือ 5 ตอบข้ออะไรครับ ข้อ2ครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องเพราะว่าประชาชนก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ไปจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนั่นเอง เด็กๆเข้าใจข้อที่8ไหมครับ เข้าใจนะครับเราไปลุยต่อข้อที่9ครับ ข้อที่9โจทย์ถามว่าการเพิ่มขึ้นในข้อใดต่อไปนี้ทำให้ปริมาณเงินในประเทศขยายตัว โอเคปริมาณเงินนะในประเทศขยายตัวเด็กๆคิดว่าขยายตัวเป็นเรื่องดีไหมดีนะขยายตัวเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าขยายตัวมากเกินเด็กๆคิดว่าไง ให้เด็กๆคิดถึงเรื่องลูกโป่งสมมุติว่าลูกโป่งเนี่ยมีลมเข้าไปในลูกโป่งดีไหมดีแต่ถ้าลูกโป่งมีลมเยอะเกินลูกโป่งจะทำไม ใช่แล้วการที่เงินเนี่ยเข้าไปในลูกโป่งเยอะมากเกินไปอะครับเราเรียกภาวะนี้ว่าภาวะเงินเฟ้อ เพราะฉะนั้นการทำให้ลูกโป่งขยายตัวเป็นเรื่องดีแต่เฟ้อที่ดีเด็กๆจดครับการเฟ้อแบบดีจะต้องเฟ้ออยู่ที่ไม่เกิน 5% เท่านั้น การเฟ้อที่ดีจะต้องเฟ้อไม่เกิน 5% เท่านั้นหากเฟ้อที่ช่วง 5 ถึง 20% เฟ้อระดับปานกลางเนี่ยหนูจะรู้สึกว่าของทำไม แพง ส่วนถ้าหากว่าเฟ้อเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่มัน มากกว่า 20% เนี่ยอันเนี้ยอาจจะเกิดศึกสงครามหรืออาจจะเกิดปัญหาได้ ถ้าเฟ้อมากเกินลูกโป่งพองมากเกินการแก้ต้องทำยังไงให้ทายหากลมที่เข้าไปในลูกโป่งมันคือเงินสมมตินะลมที่เข้าไปในลูกโป่งคือเงินแสดงว่าเราจะแก้ทำให้ลูกโป่งแฟบลงเนี่ยเราต้องเอาอะไรออก เราต้องเอาลมออกเราต้องเอาเงินออกจากลูกโป่งแล้วคนที่จะเอาเงินออกจากลูกโป่งได้ให้ทายมีกี่คน มี2คนเท่านั้น1คือใคร ธนาคารและ2คือใคร ถูกต้องและถ้าธนาคารทำเราจะเรียกนโยบายนั้นว่านโยบายการ เงิน ถ้าธนาคารทำเรื่องเงินจึงเป็นเรื่องของธนาคาร แต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับรัฐบาลทำเนี่ยจะต้องเป็นนโยบายการอะไรตอบคุณครูการคลังครูให้ทายครับครูถามแล้วตอบคุณครูแกงส้มว่าใครทำ1เพิ่มดอกเบี้ยลองตอบให้เร็ว ธนาคารหรือรัฐ เพราะว่าเรื่องดอกเบี้ยเป็นหน้าที่รับความรับผิดชอบของใครธนาคารอย่างเงี้ยดอกเบี้ยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเงินโอเคไหม